ดูลักษณะภาพตอนนี้นะครับน้ำป่ามันอันตรายมากเลยครับตอนนี้ไอ้กบอันตรายจริงแล้วเนี่ย
น้ำแรงจัดแล้วครับผม
เฮ้ยบอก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  ไอ้บุ๊กอย่าหลุดไอ้บุ๊กไอ้บุ๊ก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่เป็นเด็กดี จับปลากระดี่หาเลี้ยงครอบครัว
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บ โหนะครับผม วันนี้นะครับก็ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่าเรากลับมาสายป่าอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่กบไมเมสวนแค่นึมัวจะมาเซแค่เฟคเซแค่นึมัวสมแค่นึแค่เฟโซเบพานาซีนซีเก
เมื่อส่วนครับผม ใช่แล้วครับผม เช บ้านลำบัมบัม
และวันนี้นะครับผมบอกกันเลยว่าเรามากันทั้งหมด
หลายคนแล้วครับ
หลายคนนะครับผมมีภารกิจที่จะไปสร้างฐานทัพในป่าลึกซึ่งมีแม่น้ำลำธารอันไหลเชี่ยวเราจะไปด้วยรถเอนดูโรคันนี้ครับผม
ใช่แล้วครับ
จากยามาฮ่านะครับเป็นผู้สนับสนุนของน้องกบไม้เมสวนนะครับต้องขอขอบคุณรถวิบากสุดเท่ด้วยนะครับเมื่อไรจะเข้าแจ็คแปปโฮสักทีนะครับแล้วเราจะเอาวิบากคันนี้นะครับผมไปลุยนะครับข้ามเขาไม่รู้กี่ลูกแต่เราต้องลุยครับผมเพื่อที่จะแบบไปสร้างฐานทัพลับนะครับแล้วก็เอาชีวิตรอดในป่าใหญ่รอบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าภารกิจของเราไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดช่วงนี้นะครับเป็นหน้าฝนด้วยดูฝนตกแล้วก็อากาศชื้นมากแล้วก็ก่อไฟยากมากนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยเดี๋ยววันนี้เราไปลุยเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลานะครับกับมีดหนึ่งเล่มนะครับในกระเป๋าไม่มีอะไรเลยนะผมบอกก่อนดูให้ทุกคนดูก่อนเลยในกระเป๋าไม่มีอะไรเลยนะมีมีดมีไฟมีเชื้อไฟ
ไปครับผม แทงที่ฟัน
แปรงสีฟันนะที่เหลือก็เดี๋ยวไปหาตายเอาดาบหน้านะครับผมโอเคครับถ้าทุกคนพร้อมแล้ววันนี้เราจะไปลุยภารกิจสร้างแคมป์ที่พักนะครับผมแล้วก็เส้นทางจะหฤโหดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย Let's go ดูหมอกข้างหลังนี่ทุกคน เห็นไหม
ใช่ครับผม้
โอ ย มองไม่เห็นเขาเลยครับทุกคน โอ้บรรยากาศโคตรดีอ่ะ
ไปครับผมลุยต่อเลย
เฮ้ย โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของทางขึ้นแล้วนะครับดูสภาพทางครับแม่งโคตรเป็นลูกรังเลยตอนนี้ภารกิจในวันนี้ยังไงเราก็ต้องไปด้วยความหนาวเหน็บเยือกเย็นมีหมอกมีอะไรด้วยอีกอย่างหนึ่งแม่งชื้นมาก ยังไงเราต้องขึ้นไปนู่นอีกประมาณสักสามสิบกิโลนะลุยไปเดี๋ยวยังไงก็ไปสร้างฐานแล้วก็หาที่พักแรมที่นั่นดีกว่าไปใช้ชีวิตแบบทรมานกัน Let's go
เฮ้ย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  มา
สวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ยทำไมมันเข้าไปอย่างนั้นอ่ะ เย้ชิบหายละจะรอดไหมวะเนี่ยกู
ให้เจ้าถิ่นขับดีกว่า
เอาลองดูเอา
เจ้าถิ่นก็ไม่มั่นใจด้วยนะสัตว์ พี่กบมาไม่สวนบอกว่านี่เพิ่งได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกนะ
ยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไปงั้นเราลุยกันต่อดีกว่าเดี๋ยวนี้ยาวพอดีครับ
จัดไปครับผม
ไป
Let's go เว้ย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 
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
เพิ่งเปิดเอง
ไอ้สัส
เพิ่งเปิดเอง
ไอ้เหี้ย ไว้เพิ่งเปิดคลิปเองไอ้สัสเมื่อกี้เห็นปะ
หาเราความทันอยู่
ไอ้เหี้ย ตอนแรกอ่ะกูคิดว่าแบบว่าปกติอ่ะ เอฟ ซี ที่เคยเห็นกูขับรถอ่ะกูจะเห่าใช่ไหมแต่รอบเนี้ยคือกูเห่าเหมือนเดิมแหละแต่ว่าพื้นมันไม่เหมือนบ้านเราไงคือมันเบรกแต่มันไม่เบรกอ่ะไอ้เหี้ยรถมันไปต่ออ่ะดีมันไม่พุ่งลงนู่นเลยไอ้เหี้ยโอเคทุกคนตอนนี้คือเราต้องขี่แบบระมัดระวังนะครับพยายามอย่าประมาทแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสร้างฐานแม่งไม่ได้แน่ๆไปให้งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย Let's go เหี้ย
เดี๋ยวรอยบุ๊กขึ้นมา
รู้ใจดีๆแล้ว แล้ว ติดลม เฮ้ย
โอ้ โห
อะไรกลิ้งมันเมื่อกี้ โอ้เจ็บไหมพี่
ไหวไหว
ไหว ไป
โอเคนะครับผมตอนนี้เราขึ้นมาได้ถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ชันอยู่พอสมควรนะดูดิแล้วก็น้ำป่านะครับเริ่มไหลทยอยลงมาทีละนิดนะฮะตอนนี้แต่ว่ายังไงเราก็ต้องลุยต่อไปนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวรอทีมงานก่อนนะครับว่ามันจะมากันไหวหรือเปล่าเดี๋ยวเราพักตรงนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่ง
ตามมาพี่อย่าห้ามขึ้นทางเลียดตามมา อ้าวอ้าวพี่ลงลง
ดูดิ
ตามมา
จะรอดไหมเนี่ยเฮีย จะรอดไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยดูสภาพไป ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยไม่ไหวแล้วครับก่อนนี่ยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของครึ่งทางเลยนะโอ้แม่งจะตายหากันหมดแล้วดูทางดิ ไม่ใช่วิบากมันจะมายังไงวะเนี่ยนึกไม่ออกเลยรอบนี้มึงคิดอะไรอยู่วะเนี่ยกบ
ยังไม่รู้เลย
เราต้องสุดนะรอบนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
คือยังไงก็ได้ขอให้แบบฝนตกกระหน่ำขอให้แบบลุยขอให้แบบมันอะ
ใช่ครับผมจัดไป
เพื่อคนดูเดี๋ยวพวกเราไปลุยกันต่อ let's go เป็นยังไงบ้างครับมึงเชื่อไหมกูฮาชิบหายเลยเห็นพวกมึงทุลักทุเลน่ะดูสภาพดิ แล้วรองเท้าไปไหนอะ
ได้แผลว่ะ
อุ้ย โดนอะไรอะ
อ่าหินลมเมื่อกี้
ลึกปะ
ไม่เลิก
เชี่ย ไหวไหมเนี่ย
ไหวดิ
แล้วอะไร
ไม่ไหวได้ไง
โอเคนะครับตอนนี้เกิดบาดแผลกันเกิดขึ้นนะครับอันตรายเล็กน้อยนะครับตอนนี้
เออ นิดเดียว
เอาไฟสู้อยู่ใช่ไหม
สู้ไม่มีถอย
ไม่ใส่รองเท้าหรอ
เขาเรียกว่าหอยในตำนาน
โคตรเท่เลยสัตว์คำคมเยอะเหลือเกินสภาพมึงยังไม่ไหวอยู่แล้วหอยในตำนานเที่ย โอเคนะครับผมตอนนี้พวกเราก็พักกันเสร็จแล้วนะครับเส้นทางยังเหลือยาวไกลมากเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยว่ะข้างหน้าทุกคนไปเลย ไป let's go ฝนเมื่อไรจะตกมาแรงๆกว่านี้วะ
Let's go.
อุ้ย โอ้ตอนนี้เราถึงหมู่บ้านกันแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าต้องรอพวกทีมงานด้วยนะครับผม
โอ้ย
โอ้ ทุกคนครับตอนนี้เราแวะอยู่บนบ้านชาวดอยนะครับดูนะตรงนี้เป็นหมู่บ้านที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับซึ่งตอนนี้กบกำลังสื่อสาร
พอมีออก ไอ้ต่อ
อันนี้ก็เป็นภูมิประเทศของเขานะครับเขาก็จะเลี้ยงหมูป่าไว้ข้างล่างบ้านนี้นะครับแล้วก็เพาะเลี้ยงไก่นะครับนี่
ใช่ เอาตักตัวแม่ไปยัง
เดี๋ยวเราไปหาในป่าดีกว่า
ใช่ครับจัดไปครับผม
โอเคอุ้ยอย่าลืมอันตรายมากเลยและนี่ก็เป็นจุดพักอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่เรามาจอดรอทีมงานนะครับตอนนี้ก็มากันครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเดินทางกันต่อแล้วตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงนะครับเป็นหมู่บ้านที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับก็จะใช้ชีวิตกันโดยการแบบก่อไฟนะครับแล้วก็ทำนาเกษตรกรนะครับก็จะเลี้ยงหมูเลี้ยงสัตว์ครับนี่ครับสภาพพื้นดินพื้นน้ำนะครับความเป็นอยู่นะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลย let's go โอ้ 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 เย้ โอ้ไม้ไผ่ โอ้ โอ้ย ไอ้กบ
ว้าวเว้ยไส้เดียว
อุ้ย
เว้ยกี่ขับกี่คือ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยงานนี้เละเข้าป่ามาไม่ทันไรเละแล้วลุกขึ้นก่อนเร็ว
ครับผม
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับพี่กบ
อุบิเหตุครับ
เป็นไงอุบิเหตุ
ครับอุบิเหตุก็ดูครับไม้หักเลยครับ
อุ้ยจอดก่อนนะเพื่อนๆอ๋อเดี๋ยวคุยก่อนจอดก่อนแป๊บนึงหลังจากที่เราเข้าป่ามาสักพักแล้วนะเพื่อนๆคือเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุทางค่อนข้างที่จะยากมากนะครับผมคือทางลูกรังเนี่ยยังพอมีความลื่นยังพอมีอะไรแต่ต้นไม้เนี่ยแม่งลื่นด้วยหินด้วยแล้วในระหว่างที่ขี่ไปเนี่ยอาจจะเจอสัตว์ด้วยนะครับเนี่ยอย่างเช่นที่เราล้มเมื่อกี้มีตะขาบไหมก็ไม่รู้ครับเนี่ย
ไม้ครับ ใช่ใช่อาจจะมีงูเห่า
เนี่ย เจอสัตว์อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับเนี่ยตัวโคตรใหญ่เลยดู ดูดิ
กินได้ครับ
ฮะ
กินได้ครับแต่ผมไม่กินแล้วครับเดี๋ยวนี้
ที่มึงดราม่านี่หว่าตอน
<laughs>
เฮียเด็กที่เดือนหยีคนละเด็กที่เดือนน่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเมนูพี่ต้องกินครับ
มึงทำไหมล่ะ
ครับ
จัดไปเดี๋ยวกินให้ดูไปงั้นเราไปดูกันดีกว่า
โคตรเจ๋งแล้ว
ไปลุยงั้นพวกเราพร้อมยังไป ไอ้บุ๊กพร้อมยังถ่ายตัวเองด้วย
ดีนะครับไม่ต้อง
<laughs> ถามว่าพอไหมก็พร้อมดิ
ไปเลย โอ้ โอ้เพื่อนๆ เราเจอกิ่งไม้ว่ะเพื่อนๆตอนนี้เราเจออุปสรรคใหญ่นะครับกิ่งไม้ไผ่เนี่ยมันทับลงมาซึ่งเราสัญจรผ่านมาไม่ได้แล้วก็ต้องใช้มีดเนี่ยตัดออกเราไปตัดกันดีกว่า เอาดูใส่ไหม
เนี่ยทันแล้ว
ผมไม่ต้องตัดเหรอ
ไม่ตายนะครับใครใครเอาดีมานั่นเนี่ย
มันเป็นไรงั้นมึงเปิดไว้งั้นมึงเปิดไว้งั้นแหละดีแล้วสัตว์ไม่ต้องตัดแม่งไว้เหี้ยทำให้ดูมีอลังการไปงั้นเลยไปเดี๋ยวเราจะได้ขี่ลุยไปต่อ เดินขี่รถไปแล้วล่าสุดกูไอ้สัตว์กูเดินขี่รถไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยชีวิตมาเข้ามา
เร็ว น้ำ
ไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ยแรงเงินหมดแล้ว
อะไร
ไอ้เหี้ยลำบากชิบหายเลยสัตว์ ใครคิดคอนเทนต์นี้วะเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้กบลุยต่อ
จัดไปครับผม
ว้าว
หักก็ลงไม่ได้ ได้ได้อยู่
มาสัตว์ ไป คือตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราเจอแม่น้ำนะครับซึ่งน้ำป่าเนี่ยกำลังไหลหลากเลยครับเราไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมันจะมาแรงเพิ่มขึ้นขนาดไหนถ้าเราเอารถเนี่ยข้ามไปฝั่งนู้นมันก็จะเสี่ยงในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับว่ารถจะเอากลับมาไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าน้ำมันอาจจะไหลแรงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะแบกเป้นะครับผมเดินตีนเปล่าครับข้ามน้ำไปกับเป้แล้วก็เราจะจอดรถไว้ตรงนี้หรือว่าไว้ข้างบนจุดนู้นเพื่อที่ไม่ให้น้ำเนี่ยมันพัดรถไปนะครับไว้ห่างจากตัวน้ำหน่อยแล้วก็ไปหาแคมป์เพื่อที่จะสร้างที่พักพร้อมไหม
Let's go พร้อมครับผมจัดไป
พร้อมไหม
Let's go พร้อมครับ
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมทุกคนพร้อมไหมเนี่ย
พร้อมนะครับพร้อมที่จะไป
<laughs> ไปลุย เดี๋ยวจะเอารถขึ้นไปจอดบนก็คือเดี๋ยวผมจะขี่เองขี่ขึ้นมาเนี่ยไปเอาใจช่วยผมด้วยแล้วกัน
Let's go
ไป โอ้ยโอ้ยเอ้ย อ่า อ่า
ได้ครับเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันแล้วครับ
คนเหนื่อยเลย ไปโอเคกว่าจะเอารถขึ้นได้นะใช้เวลาเกือบเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยหนักจริงเดี๋ยวเราจะเอารถจอดไว้ในป่านะครับเราจะเก็บกุญแจไว้แล้วก็เราจะเดินข้ามน้ำไปหาที่แคมป์กันไป เว้ยโห คนแรง น้ำไหลเชี่ยวมากนะผมช่วงนี้อาจจะเป็นน้ำป่าเสี่ยงต่อน้ำป่ามากนะถ้าฝนตกแรงๆนี่น้ำมันจะมาเร็วและแรงกว่านี้มากเราก็กำลังจะเดินขึ้นไปบนที่ข้างบนสุดเลยครับข้างบนดอยไปหาหมายดีๆนะครับเพื่อที่จะทำแคมป์ที่พักนะครับจุดประสงค์ของเราก็มีอยู่ประมาณนี้ตอนนี้ไปเราก็เดินเท้าต่ออีกยาวๆครับประมาณสิบกิโลเดือดๆเลยระยะทางก็จะประมาณนี้ครับ ไป let's go ผมว่าในระหว่างที่เราเดินเนี่ยเราควรจะหาพวกอาหารหรือวัตถุดิบไปด้วยเพราะตอนนี้เราไม่ได้พกอะไรมาเลยแต่เท่าที่ผมมองเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะมีตัวอะไรสักอย่างที่ให้โปรตีนกับเราได้
เฮ้ยนี่นี่นี่มี
เฮ้ย
เฮ้ยกินได้นี่
ใช่เหรอ
ใช่กินได้อันนี้ย่างโปรตีนสูงเลย
เก็บไว้เก็บไว้
มันเป็นหนอนใหญ่ไหนไหนไหนลองหาเพิ่มครับผมอันนี้กินได้เลย
อ๋อตัวนี้กินได้นะกินดิบหรือกินสุก
ถ้าย่างสุกจะดีกว่า
งั้นเดี๋ยวเราก็จะคุยหาตรงนี้ก่อนไปเรื่อยๆเนาะไอ้ด้วงนี้มันกินได้ครับมันเป็นโปรตีนชั้นดีเลยทีนี้เราก็เลยจะมาขุดหาจากไม้ที่มันแห้งๆเนี่ยครับซึ่งพบเจอได้ตามป่าทั่วไปแต่ในระหว่างงัดเนี่ยเราก็ต้องระวังอันตรายด้วยเพื่อมันจะมีตัวอะไรซ่อนอยู่เช่นพวกแมงป่องหรือตะขาบผมว่ามันน่าจะเป็นไม้ที่แห้งชื้นมานานแล้วแต่ว่าเราจะต้องไปหาที่ใหม่ต้องประหยัดพลังงานเพราะเราต้องเดินทางอีกไกลไป งั้นเดี๋ยวเราให้พี่กบนำทางไป let's go ตอนนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับโคตรหิวเลยแล้วแบตกล้องแม่งก็จะหมดไอ้บุ๊ก
ได้อยู่
คือตอนนี้เรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะครับพยายามหาของกินไปต่างๆนานาตามทางไปนะครับได้ผัก
โอ้ยพี่ฝ่าย
เออเออเออ
เฮ้ยพี่พี่
เออเออ
โอ้
โอ้ยทางทุลักทุเล
รองเท้าก็ไม่ค่อยดีแต่คน
โอ้ยก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าตอนนี้เราก็เดินทางป่าลัดเขานะครับหลายทางมากแล้วก็ในระหว่างการเดินทางเนี่ยผมก็จะหาของกินของอะไรไปด้วยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแม่น้ำแล้วนะครับคือตอนนี้มันเป็นเขาสูงเป็นผาหินถ้าเราไต่ขึ้นไปเนี่ยมันจะเกิดอันตรายกับเราได้ซึ่งตอนนี้เราก็จะพยายามข้ามน้ำนะครับผมแล้วก็เดินข้ามไปฝั่งนู้นอีกสักนิดนึงก็ใกล้จะถึงแคมป์กันแล้วนะครับยังไงก็เอาใจช่วยพวกเราเดินลุยน้ำไปให้รอดปลอดภัยดีนะครับผมไปงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย let's go
อันนี้ล้มจริงๆเหรอครับ
หมดแรงเลยเฮียตูนกระแทก เมื่อกี้ลื่นตรงนี้ ไม่บอกเลยอ่ะโอ้โหนายพรานนำทางไม่บอกกันเลยอ่ะ
ไม่รู้พี่ต้องดูตามที่เราเดินครับ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินทางข้ามน้ำมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไต่ไปเรื่อยๆนะครับความอันตรายมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าทางเนี้ยทีมนู้นก็คือแยกออกไปคือหาแมลงหาของกินแล้วก็พวกหาผักไปด้วยนะครับส่วนเราก็จะไปหาทำที่พักแคมป์มาก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่นู่นไป let's go เดินทางกันเลยดีกว่า
ตอนนี้นะครับเราได้ตื่นตามแจ็คไม่ทันนะครับแล้วคราวนี้เราคงต้องหาพืชหาผักหรือหนอนหรืออะไรสักอย่างก็ได้ครับที่จะดำรงในคืนนี้และเราก็อยู่กับ
จอซาครับผม
จอซานะครับตอนนี้เราหาอะไรครับ
หานอนครับ
หนอนเรามีโอกาสที่จะได้ไหมครับ
ก็พอมีอยู่ครับแต่ไม่มีครับตอนนี้
เราเริ่มหากันต่อดีกว่าแล้วเราจะไปตามไปสมทบเขาจำทางได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
โอเคครับงั้นเราจะไปหาวัตถุดิบกันต่อเลยครับผม
กำลังจะขึ้นไป
โอ้ยสวยแล้วครับผมทุกคนครับตอนนี้บุ๊กโดนแล้วกำลังเดินเลยครับอันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่กบ
อันนี้ทากครับผม
ตัวทากนะฮะมัน
ตัวดูดเลือด
มันจะดูดเลือดนะครับนี่ลักษณะของมันนะฮะปากมันเหนียวมากครับดูดิดึงไม่ออกเลยดู เนี่ยมันเกาะนิ้วเราแล้วมันเกาะเลยนะไหนดูดิ
ใช่ผมน่ามันรอยเลือดแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะผมมียาเส้นไว้ห้ามเลือดมันสามารถห้ามเลือดได้เลือดที่มันไหลนะครับผมดูมาในรายการอะไรสักอย่างเนี่ยก็บอกว่าใช้ที่บุหรี่อุดยีลงไปที่แผลนะเพื่อห้ามเลือดนะลองดูว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่รายการเราไปดูกัน ไป
จัดไปครับผม
สูตรไหนอ่ะ
บางครั้งก็ช่วยได้บางครั้งก็ช่วยไม่ได้เนาะอะไรของมันเนี่ยกะจะหล่อแล้วไอ้สัตว์ฉากเมื่อกี้โอเคนะครับพอดีเลยครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วใช่ไหมครับพี่กบ
ไม่ใช่ที่พักที่ทำเลที่เราจะทำที่พักกันครับ
อ๋อถึงแคมป์แล้วนะ
ใช่ครับผม
แล้วเราจะต้องทำอะไรก่อนครับภารกิจครั้งแรก
คิดว่าเราสร้างบ้านต้นไม้ไหมครับเราจะต้องเคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่ให้มันโล่งๆตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็
ไม้สองต้นนี้
ได้ทำเลตรงสองต้นไม้นี้
ใช่ครับ
ครับผมเสร็จแล้วเราก็พอเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วเนี่ยเราจะยังไงกันต่อ
ก็จะไปหาตัดไม้พุงไม้ไผ่เพื่อมาสร้างบ้านต้นไม้ของเรา
โอเคงั้นพวกเราไปลุยกันเลย let's go
เฮ้ยเจอแล้วโอ้เป็นตัวเล็กแล้วครับ
โอ้ก็ไม่เล็กเหมือนกันนะครับ
ว้า ได้แล้วครับผมไม่ผิดหวังครับ เจออีกแล้ว
โอ้นี่ครับยังตัวเล็กอยู่ครับ
เล็กอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าตัวใหญ่นี่โอ้น่าจะใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้เหรอ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวกลับก่อนครับ
คือตอนนี้เราถึงจุดแคมป์กันแล้วนะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับซึ่งทีเนี้ยมีดมันมีเล่มเดียวแล้วเราจะเคลียร์พื้นที่ป่าเนี่ยคือมันเคลียร์พื้นที่ไม่ได้อย่างน้อยๆคือต้องมีคนละเล่มก็คือตอนนี้มีดมันแยกไปกับอาไฝแล้วก็ทางฝั่งจอซานะครับมีดจะอยู่ทางนู้นหลายเล่มอยู่ตอนนี้มันมีอยู่เล่มเดียวก็ค่อยๆทยอยเคลียร์ไปได้ประมาณนี้แหละแต่มันก็ยากพอสมควรนะสำคัญมากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
สำคัญมากครับการอยู่ในป่านี่
อย่างน้อยๆต้องคนละเล่มเนาะ
ใช่ครับ
หรือถ้ามีเล่มเดียวเนี่ยเราอยู่กันสี่ สามสี่คนเนี่ยเห็นไหมก็ต้องมายืนถางคนเดียวอย่างเงี้ย
ถางคนละทีคนละทีเสียเวลา
ที่เหลือก็ต้องยืนรอกว่าจะเสร็จโอเคงั้นเดี๋ยวผมก็จะถางรอไปก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวทางทีมจอซากับอาไฝมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มปฏิบัติการกันเลยตอนนี้ก็เวลาก็ลึกพอสมควรละไม่รู้จะทำทันหรือเปล่าไปลุย
ตอนนี้เราก็ได้ธัญพืชอาหารตอนนี้เราก็ข้ามแม่น้ำอีกแล้วและแม่น้ำแรงมากๆครับ
โอ้
โอ้
โอเคโอ้
ยอด
นี่
มีผักเยอะแยะเลย
นี่ครับผม
นี่เราได้เสบียงมาแล้ว
แล้วนี่เรามีอะไรอยู่ข้างในด้วยครับผม
ว้าว แกะดูลองแกะดูครับผม
อะไรครับเนี่ย
เป็นของฝากครับผม
อะไรมาเซอร์ไพรส์ผมว้าว
โปรตีน
ลูกชิ้น
ดูมันขยับดิเพื่อนๆเขาเรียกตัวอะไรอ่ะ
ด้วงครับ
ด้วง
ด้วงไม้ด้วงอะไรนี่แหละครับ
เดี๋ยวเราจะเก็บเสบียงไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็เคลียร์พื้นที่ทำฐานแล้วก็เดี๋ยวเราทำอาหารกินกันไป
เริ่ม Let's go จัดไป
ลงมือ ลงมือก่อนมา
เออ มาดิครับ
จัดไป
one two three let's go ไปลุย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ที่พักของเราเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว
เย้เย้
ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยครับวันนี้ก็ทีมงานกบไม้เมสวนกับทีมงานแจ็คแปปโฮนะครับมารวมตัวกันสร้างที่พักกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะพักแรมหนึ่งคืนนะครับเดี๋ยวก็จะหาอะไรทำกินกันไปพี่กบรีวิวให้หน่อยไปดูไป
ขึ้นแล้ว
อันนี้สถาปนิกกบเป็นคนออกแบบนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงต้องใช้บ้านแบบนี้ครับผมครับโอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในบ้านที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือจริงๆแล้วมันอยู่กันได้หลายคนมากนะเนี่ยยังเหลือที่อยู่เยอะมากเลย
เยอะเยอะครับ แค่นี้ก็แข็งแรงแล้ว
นะครับแล้วก็ทีมงานเดี๋ยวได้ขึ้นมานอนด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวมีผูกปงผูกเปอะไรด้วยนะครับอันนี้ใช้เป็นผ้าใบใช่ไหมครับพี่กบ
ใช่ครับผมผ้าใบเลยครับ
เพราะว่าตรงนี้มันจะกันได้หนากว่าพวกต้นไม้เนาะ
ใช่ต้นไม้ใบไม้ใบตอง
เออแล้วทำไมถึงต้องทำให้มันสูงขึ้นมา
เพราะว่าเวลาน้ำป่าไหลหลากหรือว่าแบบพวกสัตว์หรือว่าอะไรต่างๆมันจะแบบอันตรายเกินไปครับผม
เราก็เลยต้องทำที่สูงๆขึ้นมา
ใช่ครับผม
เพื่อที่จะกันสัตว์เลื้อยคลาน
ใช่ครับ
นี่ก็กันฝนได้แบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ
สำหรับในป่าก็ถือว่าอยู่ได้เลย
สุดยอดเลยนะครับผมภารกิจในวันนี้นะครับถือว่าเราสำเร็จแล้วนะครับ ครับอันนี้เป็นไก่ทอดที่เราดักมาจากป่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราอะเอามาจากข้างนอกนี่มันจะเป็นการที่แบบว่าไม่ได้เอาชีวิตรอดด้วยมีดเล่มเดียวครับพอดีว่าผมทำกับดักด้วยไม้ไผ่นะครับแล้วไปดักกลางป่าใหญ่แต่ตรงนั้นเนี่ยคือ on air ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเรา on air ไปเนี่ยจะเกิดการดราม่าเพราะบางคนก็รักสัตว์มันโดนกับดักฟาดอะไรเงี้ยแบบไก่ดิ้นทรมานเดี๋ยวจะดูไปแล้วมันจะตรงนั้นเราขอตัดออกนะครับ
ไม่พี่โมให้ตามผมมาพันหนึ่งไปซื้อ เงินทองยังมีเลย
พามพาม
ก็ให้กูเท่หน่อยดิเฮ้ยอ๋อคือมาสภาพนี้เลยใช่ไหม
วัวที่
อันนี้ก็เป็นส่วนปีกของมันนะครับเราก็ทำอาหารครับแล้วก็พักหนึ่งคืนนะครับยังไงเดี๋ยวก็รอดูต่อไป
สภาพ
ถูกหมดแล้ว รู้ไหมครับหลังจากที่เราทอดหมูทอดไก่มาเนี่ยหมูเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะแบ่งกันกินนะครับตอนนี้จะมืดหน่อยนะครับเพราะว่าฝนมันตกหนักมากดูจากลักษณะดิคือตอนเนี้ยถ้าผมนอนเนี่ยคือแบบว่าแทบจะนอนกันไม่ได้เลยครับดูดิ
ว้าว
เฮ้ย
ดูดู
หยดหนักมาก
ใช่ครับผมอันนี้
งั้นเอางี้เรากินข้าวกันก่อนแล้วเราจะได้พักผ่อนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเองไปดูหน้าก่อนมา เสียงมันเหมือนมันดังนะ
น้ำเหรอ
เออ เดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บนึง
เอาผมไปได้เลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่เดี๋ยวดูดิ
มึงเป็นไร
เนี่ย
โอ้ย
แล้วขึ้นไม่ได้ เกือบไอ้เหี้ยกูทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ไอ้เหี้ยมันเป็นอย่างนี้วะ
ไอ้เหี้ยจะไปดูหน้าบ้านเสือกบัง
ไอ้หมู โอเคครับผมตอนนี้เกิดเหตุเลสซิเดนขึ้นนะครับคือบ้านที่เราทำกันมาพังหมดเลย ไอ้เหี้ยแม่งถล่ม
ไม่ไหวเลย
โอ้โหแล้วแม่งดีแม่งไม่ตำหัวกู
แม่งถล่มเฮ้ยกูรู้แล้วทำไมมันถึงถล่มมันเป็นเพราะไม้อันนี้เว้ยกูมัดเถาวัลย์แค่อันเดียวเพราะกูเลย กูเป็นคนมัดเลยไอ้เหี้ยกูจำได้เลย เถาวัลย์อันเดียวอาไฝบอกว่าจะลงไปดูน้ำแม่งบ้านพังหมดเลยเดี๋ยวดูดิดูดิโอ้โหทุกคนดูบ้านที่เราทำกันมา
เออ
แล้วเราอยู่ในป่าลึกด้วยเราไม่มีที่แคมปิ้งแล้วนะครับเดี๋ยวให้อาไฝไปเช็คน้ำดิว่าโอเคไหมเราอยู่ติดกับลำธารด้วยแล้วมันอันตรายถ้าเกิดว่าระดับน้ำไหลแรงแล้วก็น้ำป่ามันไหลลงมาจากเขาเนี่ยเราก็ต้องมูฟออกนะคืนนี้นะครับเราจะพักแรมไม่ได้แล้วตอนนี้อีกอย่างหนึ่งคือบ้านเราพังด้วยถ้าเกิดว่าระดับน้ำมันขึ้นเนี่ยแม่งจะเป็นยังไงวะ
เออเออ
ถ้าแบบขึ้นหนักคือน้ำป่าคือมันอันตรายมากครับ
เฮ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้น
โอ้ เฮ้ย
แดงโล่เลย
เราต้องไปดูว่ามันขึ้นประมาณไหน
โอเคครับเพื่อนๆไปอย่างนั้นเดี๋ยวเราตอนนี้คือบ้านเราพังแล้วทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราให้ทีมงานบางส่วนนะครับเก็บของตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันดีกว่าว่าเราจะออกจากป่านี้ได้หรือเปล่าไปเฮ้ยแรงไอ้กบอันตรายจริงแล้วเนี่ยเฮ้ย
อู้น้ำแรงจัดแล้วครับผม
เฮ้ยกบกบกบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กบเฮ้ยเมื่อกี้กบแม่งเกือบลื่นดูลักษณะภาพตอนนี้นะครับน้ำมันแดงแล้วน้ำป่ามันอันตรายมากเลยครับตอนนี้เฮ้ยเราต้องรีบออกแล้วว่ะชิบหายแล้วไอ้น้ำที่เราข้ามแอ่งเล็กๆตอนนี้มันเป็นน้ำป่าไหลหลากแล้วเราต้องพาทุกคนกลับแล้วไปเฮ้ยไป
ไปไปไปครับผม
อันตรายมากแล้วนะเพื่อนผมบอกก่อนเลยตอนนี้คือผมสติหลุดแล้วครับ
ไปเราต้องรีบไปแล้วเนี่ย
อุ้ยอันตรายว่ะเฮ้ยอันตรายจริงเฮ้ยมึงดูมึงดู
ตอนเรามาน้ำมันยังใสนะครับ
จับมือกันไปจับมือกันไป
มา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 
ไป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 ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กอยู่กลางเลยบุ๊กไอ้ตัวใหญ่อยู่หลังตัวเล็กค้ำกลางเลยไอ้บุ๊กอย่าหลุดไอ้บุ๊กไอ้บุ๊ก
เฮ้ยพวก
ไอ้ไฟอย่าหลุดไอ้ไฟจับไว้มาผมไปจับไปขึ้นไป
ไป โอ้ยหินทับ
เฮ้ย
ไป
ไปเลยไปเลยไปเลย ลงมาไปมา
เดี๋ยวอาจจะมี
ทุกคนตอนนี้เราข้ามมาฝั่งนี้นะครับแต่อันตรายที่ยังมีอยู่นะตอนนี้นะคือดินเนี่ยสามารถที่ยังถล่มได้อยู่ซึ่งอันตรายอยู่แล้วกว่าเราจะเดินไปถึงจุดที่มอไซค์อ่ะเราก็ต้องพยายามเดินไปด้วยแต่ตอนนี้ก็คือพ้นอันตรายมานิดหน่อยแล้ว
ครบทุกคนไหมครบทุกคนไหม
ฮะ
ครบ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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
ครบครบครบ
ชัวร์นะ
ครบอยู่ครบอยู่
ไอ้บุ๊กอ่ะ
ไหนบุ๊กอะไหนดูข้างหน้าดิ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันยังขึ้นมาอยู่
ไม่เห็นข้างหน้าข้างหลังก็ไม่อยู่เมื่อกี้มันก้อหลังอยู่
ผมกับพวกไอ้บุ๊ก
ก็มันก้อหลังอยู่เมื่อกี้ไม่ดูข้างหน้า
ใช่เหรอไอเชียบุ๊กหาย
ลองเรียกไหมครับ
เออลองตะโกนดิบุ๊กบุ๊ก
บุ๊กเอ้ย
เฮ้ย
ข้างหน้าไปดูข้างหน้าไหม
ไปไป
เกาะกัน
เดินไปก่อน
ไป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 
ไปครับเกาะกันไปครับ
คือตอนนี้ผมขอเดินไปข้างหน้าก่อนแล้วกันเพราะว่าข้างหลังเนี่ยอาจจะยังย้อนไปลำบากไอ้บุ๊ก เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวนึกว่าหายไปไหน
ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย
ไปไหนมา
ไอ้เหี้ยมึงอะไปไหน
ก็เดินมาก่อนไง
โอ้ยตัดเขาจะหลงไอ้เหี้ยเป็นห่วงแทบตายโอเคงั้นทุกคนครบแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ หวยแล้ว
สิบสี่สิบห้ามาไงวะ
โอเคนะครับตอนนี้เราครบกันแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินป่าไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าจะหลงหรือเปล่า GoPro ผมก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยว
ไฟก็ใกล้จะดับแล้วครับ
ผมขอคัดแล้วตัดไปที่มอเตอร์ไซค์เลยแล้วกันถ้าเกิดผมเจอผมก็ถ่ายต่อหรือถ้าผมรอดหรือไม่รอดยังไงเก็บเมมนี้ไปเผยแผ่ด้วยแล้วกันไปโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นี่นะครับที่จอดรถของเรานะครับซึ่งเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับกบ
เกิดตั้งแต่แรกแล้วครับไอ้บ้านพัง
ตอนแรกนะผมบ้านพังแบบไม่ได้นัดหมายคือกำลังกินอยู่เลยแล้วทีนี้ให้ฝ่ายไปเช็คน้ำปรากฏว่าน้ำป่าแม่งขึ้นดีนะว่าเราระวังกันทันนะแล้วทีนี้หนีข้ามมาผ่านมาจนจบเหตุการณ์แบบว่าทุกคนปลอดภัยนะครับทุกคนปลอดภัยไอ้บุ๊กไปไหนวะ
กินอยู่ดีๆ
ไอ้บุยแล้ว
ไหนเอ้ยบุ๊กถือไฟอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเมื่อกี้เฮียบุ๊กมันเขามาก่อนไอ้เฮียเกือบหลงคือคลิปนี้อยากจะบอกน้องๆไว้เลยนะครับว่าน้ำป่าหรือว่าป่าใน
ไหนแล้วเออโอเค
adventure เนี่ยควรจะมีความปลอดภัยหรือ security นะครับถ้าเรามากันเองนะครับถ้าเจอน้ำป่าเหตุการณ์อย่างนี้คลิปนี้จะเป็นอุทาหรณ์สอนไว้เลยนะครับว่าเราควรรีบออกไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนเราไม่มีมืออาชีพเดี๋ยวจะลำบากสำหรับคนอื่นนะครับก็คือ อี พี นี้บอกพี่กบไว้เลยนะครับว่าแม่งมันมากสนุกมากครับผมคือเหตุการณ์ระทึกมากผมพูดอะไรไม่ถูกตอนนี้ขอไปรักษาจิตใจก่อนเนาะพี่กบ
ได้ครับ
เออมีพี่กบจะฝากบอกอะไรไหมเดี๋ยวเราจะรีบขี่ออกจากป่ากันแล้ว
โอ้นั่นแหละนะครับทุกคนก็คือระวังระวังกันครับผม
ใช่คือมันอันตรายมากครับก็ฝากน้องหนูดูแล้วก็วิจารณญาณเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่แจ็คแปปโฮด้วย อี พี หน้าเราจะไปไหนกันต่อไปงั้นเรารีบกลับไปเลยดีกว่าทุกคนไป Let's go.